ตอนนี้ด้วย คอยบอกตัวคนนี้อยู่นี่
นานไหม
นั่งเลยพัก
พักหนึ่งแล้วจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
จำบ่ได้ยังเลย
จำอะไรไม่ได้เลย
ครับผม
แล้วเห็นบอกว่ามีเรื่องหน้าขนลุกนี่มันเป็นยังไง
มีคนใส่ชุดเหมือนชุดไทยครับ เขาอยู่นี่ ผมยังให้เบิ่ง ผมก็เลยจักจำยังบ่ได้เลยทีนี้
อืม
ไปบ่ฮู้โตเลย
เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ว่าใส่ชุดไทย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิง
ครับผม
แล้วเขาพูดอะไรกับเรายังไงบ้างไหม
เขาบ่ได้บอกยังไงผมทำอะไรอย่างเขากำลังเสร็จอย่างอย่างเหมือนผมเป็นคนเนี่ย
ที่ตรงเนี้ย เคยมีคนเล่าให้ฟังไหมว่ามันมีสิ่งลี้ลับ อะไรยังไงเกิดขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ฮะ
เขาบอกว่าเจองูใหญ่ค่ะ
มันเป็นงูเหมือนงูจงอาง
อ่าฮะ
เป็นเหมือนเจ้าแม่คุมพื้นที่ที่นี่
อือฮึ
โรงเรียนเขา มาอยู่ประมาณ10 ปีมั้ง
อันนี้มันเป็นโรงเรียนร้างใช่ไหมตรงเห็นเนี่ย
เขาก็ย้ายออก ใช่
ไม่ใช่ห้องเช่าไหมไม่ใช่ห้องแถว
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เป็นโรงเรียนร้าง
ใช่เดินเข้าไปขนลุกเลย
อืม
มันแบบ มันเหมือนยังไงอ่ะ วังเวงอย่างนี้
อืม
เข้าท่า
กลัวไหมกลัวไหมตอนที่มา
พอมาใหม่ๆก็กลัวเหมือนกัน
อืม แล้วคุณป้ากลัวไหม
กลัวค่ะ
แล้ว
แต่ก็ต้องทนค่ะ
อืมก็ได้ยินคนก็พูดแบบนี้
ค่ะ
มาบริเวณนี้เคยเห็นเป็นงูใหญ่
จ้างูใหญ่
อืม
ตอนขับรถไถก็เจออยู่ตรงไอ้ ขอบสระเหมือนกัน
ขอบสระตรงนั้นน่ะเหรอ
ครับ
เป็นคือเห็นงูใหญ่
ใช่
อืม
เป็นงูจงอาง
ครับ